ก็สวัสดี กับเราฟาร์มแกะมือใหม่ หลังจาก หายไปหลายวัน ไม่ได้ลงคลิปให้ ท่านผู้ชม ทางบ้านได้ชมกัน ก็ มัวแต่พาลูก ไปโรงพยาบาลมั่ง วิ่งเรื่อง แจ้งเกิดลูกมั่ง เราก็ไม่ได้ลงคลิป หลายวันแล้ว3 วัน 3-4 วันแล้ว วันนี้ก็ ว่าจะปล่อยแก เข้าป่าเหมือนเดิม แต่พาแกแวะกิน หลังวัดก่อน พาแกแวะกินหลังวัด
3246799 0813246799
ก็สีจะยุบหน่อยๆ เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยมา2 วัน 3 วัน ก็มียุบบ้าง แต่ก็ ปล่อยแกเดี๋ยวแกก็ฟื้นขึ้น ก็ไม่ยุบมาก ก็ไม่ยุบมาก ช่วงเช้าก็ จะประมาณนี้นะครับ จะมี วาบสิวาบยุบมั่ง ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าเรา เพิ่งฉีดยาบำรุงให้แกหมด ทุกตัว ฉีดยาบำรุงแกหมดทุกตัว หญ้าดีครับหญ้าดีแถวหลังวัดหญ้าดีแล้วก็ปล่อยแก เลาะกินแถวนี้ก่อน ไม่ต้องรีบ ให้แกเข้าป่า ให้แกกินไปเรื่อยๆ แต่ผมว่าไม่น่าจะไปอ่ะแกน่าจะกินอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมจะให้ดูลูก คาทาดิน ผสมแม่เซนต้า วัย6 เดือน ใหญ่ หนา ยาว หนายาว นี่แม่เขา แม่เขาตัวบางๆ ไงครับ แต่เขาแกได้พ่อ นี่แม่เขา น้ำตาลขาว บางๆ เลย ยาวๆ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็รอดูระยะยาว พอเราเริ่มยังไม่พอปี ก็สิ้นปีนี้ก็น่าจะออกอีก เพราะว่าทับหมดแล้วอะ ทับหมดแล้ว น่าจะออกหมดเลย 15 แม่กับอีกสี่สาว สี่สาว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สาว 15 แม่กับอีกสี่สาว โอ้ ถ้าออกอีกชุดนี้ บึ้มเลย ออกชุดนี้บึ้มเลยแหละ คอกเรา ก็พยายามจะดูแลแกให้ดีกว่าชุดที่ออกมา เพราะว่าเรารู้เท่าไม่ถึงการณ์ สูญเสียไปซะสามตัว เพราะว่าแกไม่แข็งแรง เราปล่อยแกมาตากแดด ก็เลยสูญเสียแกไป ก็เริ่มใหม่ อันไหนเสียแล้วก็เสียไป นับหนึ่งใหม่ แต่ละคลิปเราก็ลงประมาณนี้นะครับ ลงประมาณนี้เนี่ย เพราะว่าเรามือใหม่ มือใหม่หัดทำคลิป เราก็ฝากผู้ชมทางบ้านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์มแกะมือใหม่อย่างเรา ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ